สวัสดีครับ มื้อนี้มาสูบน้ำออกจากนาข้าวครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮง ฝนตกหนัก น้ำท่วมข้าว ก็เลยมาตั้งเครื่องไว้สูบครับ กำลังสูบน้ำออกจากข้าวออกจากนา เลยมาดักปลาไว้ครับ ปลากระโดด ปลากระโดดครับ เบิ่งดู ปลากระโดดเลยเอาฝาชีมาฮองไว้ ปลากระโดดใส่ฝาชีครับ พอได้ไปหมกนะครับ สิยามแล้วครับ มายามแล้วบัดนี้ โอ้ ได้หลายอยู่ครับ ปลาซิว งามๆ สดๆ ใหม่ๆ ครับ ปลากระโดดนะครับ กำลังกระโดด กระโดดใส่ตะแกรงครับ